โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ EarthTime คุณเบื่อใช่ไหมฮะ กับยังไม่ถึง คุณเบื่อใช่ไหมฮะกับการเล่น Special Force Net ในไทยประเทศไทยของเราเนี่ย ปัญหาเซิร์ฟเต็มบ้าง ไม่มีห้องเล่น เด้ง หลุด lag แต่เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้ผมจะมาแนะนำการโหลด SF Special Force Net เซิร์ฟนอกครับ ก่อนอื่น เข้าไปใน Google พิมพ์ไปว่า Mobile Market จากนั้นก็เข้าอันแรก แต่ผมจะแปะลิงก์หน้านี้ไว้ให้คุณเลย แต่ลิงก์อยู่ใต้สคริปต์นะฮะ อย่าลืมไปดูล่ะ แล้วอย่ามาแบบว่า พี่ทำไมไม่เห็น กรุณาดูลิงก์ครับ กดที่ดาวน์โหลด กดตกลงไปเลย กดตกลงไป มันก็จะขึ้นมา คุณก็ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จใช่ไหมฮะ มันก็จะได้แอปพลิเคชัน Mobile Market ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ พิมพ์เข้าไปการค้นหาแอปเนี้ย แล้วก็พิมพ์ไป SF Special Force เนี่ย แล้วก็พิมพ์ SF Net ก็พอแล้ว แล้วก็ค้นหานะฮะ มันก็จะอยู่อันแรกนะครับ ขึ้นมาคู่กันเลยครับของไทย แล้วก็ดาวน์โหลดอันนี้เสร็จ ดาวน์โหลดกดติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดให้อะไรให้เรียบร้อยครับ เอาแล้วเป็นไรอยู่เนี่ย เอาค้างเฉย โอเค หลังจากที่คุณดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จ คุณก็จะได้ Special Force Net ตัวนี้มาครับ ในการเข้าไปก็เหมือนของไทยนะ แต่จะมีการ ล็อกอิน 2 แบบ คือแบบเฟซและแบบสมัครกับเซิร์ฟเวอร์ โอเคสำหรับวันนี้ครับ ง่ายๆฮะ อย่าลืมลิงก์ด้านใต้คลิปนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลด โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อน มาแนะนำเกมนะครับ ว้าว